สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ kanakiss ค่ะ และเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ กระแสของโปเกมอนเนี่ยมาแรงมากๆเลย เนื่องจากแอปพลิเคชันโปเกม่อน โกเนี่ยมาเปิดในไทยเนี่ย ทุกคนก็แบบฮือฮามากเลยนะคะ ลูกเด็กเล็กแดง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยคือรู้จักโปเกมอนกันหมดเลยค่ะ คะน้าก็เลยคิดว่าเราเนี่ยมาทำสไลม์โปเกมอนกันดีกว่าค่ะ เย้ อย่าเพิ่งเบื่อสไลม์กันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะที่คะน้าเตรียมมาเนี่ยก็คือ ชวิงเจ้าสิ่งนี้เลยค่ะ มันก็จะเป็นแบบลูกบอลกลมๆนะคะ อันนี้คะน้าก็ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ คะน้าซื้อมาเพื่อที่จะเอามาทำโปเกบอลค่ะ นี่ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ราคาลูกละ เก้า บาทค่ะ บางคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว หรือว่าเคยซื้อมาลองเล่นนะคะ นี่ค่ะมันก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย มันจะเป็นแบบว่าเหมือนไข่ไข่เป็นลูกบอลนะคะ มีแบบว่าเหมือนสองสีประกบกันค่ะ อันนี้มันก็เขียนว่า Candy Ball นะคะ มันบอกว่าเอิม ขนมหวานรสนมช็อกโกแลตตาโรเซลล่า อ่า เขาบอกว่าฟรีหุ่นไดโนเสาร์และ tattoo ด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็คืออันนี้คะน้าก็แกะมาแล้วลูกนึงนะคะ อีกลูกนึงก็ยังไม่แกะ เดี๋ยวก็จะมาแกะให้ทุกคนดูนะคะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นแบบไหน ชึบแกะกันดีกว่า นี่คือคะน้าซื้อมาเนี่ยเพื่อที่จะทำโปเกบอลเลยนะคะเนี่ย โอ้โห นี่ค่ะลูกนี้มันก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลืองนะคะ นี่แบบนี้เลย ฟึบเปิดออกมา โอ้โห นี่นะคะพอเปิดออกมามันก็จะมีเหมือนเป็นขนมแบบช็อกโกแลตนะคะหนึ่งซอง แล้วก็จะมีแบบว่า tattoo ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมไดโนเสาร์ตัวเขียวนี้มาด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นสำหรับเราค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราเนี่ยต้องการก็คือเจ้าไข่ไดโนเสาร์นี่เอง และอันนี้ที่คะน้าเลือกมานะคะ มันเป็นสีเขียวกับสีเหลือง ซึ่งมันหมดแล้วนะคะ ที่คะน้าต้องการก็คือสีขาวกับสีแดง ซึ่งมันไม่มีค่ะ ก็เลยไปได้เจ้าตัวนี้มานะคะ เป็นสีขาวกับสีชมพู แต่ว่าโปเกมอนบอลเนี่ยมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ดังนั้นคะน้าเนี่ยก็จะมาทาให้เจ้าสีชมพูเนี้ยเป็นสีแดงค่ะ คะน้าก็จะใช้เป็นน้ำยาทาเล็บนะคะ สีแดงทาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทากันเลย ชวิงนี่ค่ะ ก็เป็นยาทาเล็บสีแดงนะคะ เตรียมมาแล้วค่ะ โอเค เปิดแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะทาให้มันเป็นสีแดงนะคะ ทาเลย ก็เลือกยาทาเล็บนะคะ ที่มันแบบเป็นสีแดงนะ นี่อ่ะ เดี๋ยวคะน้าขอเวลาทาสักครู่หนึ่งนะคะ ก็คือทาให้มันทั่วทั้งอันนะคะ มันจะสำเร็จไหมเนาะ มันต้องสำเร็จสิ คือถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยจะทำนะคะ ไม่ต้องแบบทาสีก็ได้แล้วแต่ค่ะ แต่คะน้าแบบอยากทาเพื่อแบบความสมจริงนะคะ มันก็ทาแบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปิ้งนี่ค่ะคะน้าก็ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็กลายเป็นสีแดงแล้วค่ะ นี่เลย เดี๋ยวคะน้าก็จะพักทิ้งไว้ให้มันแบบแห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำสไลม์กันดีกว่าค่ะ พักตัวนี้ไว้ก่อนค่ะ นี่ก็เอาวางไว้แถวนี้นะคะ ชวบ นี่นะคะ เพื่อการที่เราเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เรามาทำสไลม์กันดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ก็มีไม่มากค่ะ ก็จะมีกาว มีสีแดงนะคะ มีกลีเซอรีนบอแรกเพียงเท่านี้เองค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าอีกนิดหน่อย ก็คือว่าคะน้าเนี่ยจะทำโปเกบอลที่ข้างในเนี่ยมีโปเกมอนด้วยใช่ไหมคะ คะน้าจะใส่เนื้อสไลม์เนี่ยให้มันเป็นสีแดงนะคะ จะใช้เป็นสีแดง สีเหลือง สีขาว หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้ค่ะ กาวที่คะน้าเลือกใช้ก็เป็นกาวขุ่นนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ใส่กาวขุ่นลงไปค่ะ ว้าย ใส่ไปประมาณนึงนะคะ ก็คือว่าเอาให้มันใส่ลงไปในบอลได้ค่ะ นี่นะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่สีแดงกันค่ะ ชู หยดสีแดงลงไปนะคะ นี่นะคะก็คนให้มันเข้ากันค่ะ ชุบชุบชุบ สีมันก็ไม่ออกแดงแจ๋นะคะ มันจะออกเหมือนแดงอมชมพูค่ะ สีคล้ายๆกับพวกปูนหมากอะไรแบบนี้ปะ ที่แบบเขาเอาไว้กินหมากกันนะ โอเคค่ะ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาใส่กลีเซอรีนบอแรกกันค่ะ คะน้าก็จะใช้กลีเซอรีนบอแรกนะคะ ก็เทลงไปนะคะในถ้วยก่อนนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะผสมน้ำค่ะ คะน้าก็เทไปประมาณครึ่งขวดนะคะ แล้วก็เทน้ำตามอีกประมาณ สองถึงสาม เท่าค่ะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มาเทกลีเซอรีนบอแรกใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า เทประมาณนึงก่อนนะคะ แล้วก็คนค่ะ นี่ มันก็ยังเหลวๆอยู่นะคะ คะน้าก็จะเติมกลีเซอรีนบอแรกลงไปอีกค่ะ ระหว่างนี้ก็ใช้มือเลยนะคะ โอเคค่ะ คะน้าก็ได้สไลม์ที่จะใส่ลงไปในโปเกบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบอลที่เราเนี่ยทาสีแดงไว้เนี่ยมันแห้งหรือยัง ชวิง อุ๊ย แห้งแล้วค่ะ ไม่ติดมือแล้วค่ะ เอาละค่ะ พอบอลที่เราเนี่ยทาไว้เนี่ยแห้งแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็สีมันก็อาจจะไม่เนียนมากนะคะ แต่ก็โอเคพอได้อยู่ค่ะ แบบนี้เลยนะ นี่สีเดิมก็เป็นสีชมพูนะคะ ปิ้งนี่เลยค่ะที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ที่คะน้าเนี่ยจะเอามารวมร่างกัน เพื่อให้มันเนี่ยเป็นโปเกบอลที่มีโปเกมอนอยู่ข้างในนะคะคะน้าจะมาแนะนำทีละตัวเลยนะคะ หนึ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือบอลค่ะ ก็ไปหาอะไรมาก็ได้ค่ะที่เป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็เอาแบบสีมาทาเหมือนคะน้าก็ได้ค่ะ ก็จะได้ขาวแดงแบบนี้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้คะน้าก็ปริ้นมานะคะ แล้วก็เอามาตัดค่ะ ให้มันมีขนาดเท่าๆกับบอลของเรานะคะ แล้วก็ปิกาจูค่ะ อันนี้คะน้าซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ ก็ไปคุยๆเขี่ยๆมาค่ะ ได้มาตัวละสิบบาทเท่านั้นค่ะ ซื้อมาสามตัวนะ อันนี้คะน้าก็ซื้อมาเผื่อๆไว้นะคะ แต่ความจริงเนี่ยคะน้าก็ใส่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ และต่อมาค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสไลม์ของเรานั่นเองที่เราทำทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่สีสวยไหมล่ะ อ่ะค่ะไหนๆก็ทำสไลม์แล้วนะคะคะน้าก็จะมาจิ้มให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่จิ้มเนี่ยก็จะมีแบบน้องๆพูดว่าทำไมพี่ไม่จิ้มให้ดูอ่ะเดี๋ยวคะน้าก็จะมาจิ้มให้ดูแล้วนะ โอ้ยเสียงแบบดังดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะคะน้าก็แนะนำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ะเราจะเอาตัวไหนดีนะมีตั้งสามตัวแน่ เอิม คะน้าว่าคะน้าเอาตัวนี้ดีกว่าค่ะ มันดูแบบเริงร่าดีค่ะ โอเคนะ เอาตัวนี้นะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่สไลม์เข้าไปค่ะ นี่นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คือแบบว่าให้มันแบบพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องล้นมาก ประมาณนี้ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ยัดเจ้าปิกาจูนี้นะคะ ลงไปเลยแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำเจ้าสีแดงเนี่ย มาปิดทับลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือข้างในนี้ก็จะมีสไลม์แล้วก็จะมีตัวโปเกมอนอยู่ข้างในนะคะ เราก็จะแปะไว้ตรงกึ่งกลางของเจ้าลูกบอลนี่เลยค่ะ คือแบบว่าไปหาแบบพวกสติกเกอร์อะไรที่มันเป็นสีดำๆมาก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันหมด นี่นะคะคะน้าก็จะแปะไปเลย แปะปิดรอยที่มันเป็นรอยต่อกันนะคะ ก็เหลือเจ้าชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเจ้าตัวกลมๆตัวนี้นะคะ คะน้าก็จะแปะลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสไลม์โปเกมอนของคะน้าเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สวยงามละสิ นี่ดู เหมือนของจริงมากๆเลยนะคะ ชุบ ปิ้ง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 สำหรับใครเนี่ยที่ชื่นชอบสไลม์และชื่นชอบโปเกมอนด้วยกันเนี่ยนะคะ อย่าลืมทำนะคะ ง่ายมากๆค่ะ สนุกด้วยนะ สวยด้วยนี่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับการทำสไลม์โปเกมอนของคะน้าในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe คะน้าด้วยนะคะคะน้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ เอาละค่ะวันนี้คะน้าคงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ทุกคนตอนนี้นะคะคะน้าก็เจอเจ้าตัว monster นอนอยู่ค่ะ คะน้าก็จะโยนโปเกบอลใส่นะคะ ชุบ <laughs> โอ้ยขอโทษ เขาขอโทษ เขาขอโทษนะ จุ๊บจุ๊บ